นี่ก็เป็นหนึ่งใน หลายๆครั้งแล้วเนาะ ที่เราได้มีโอกาสมา กราบ หลวงพ่อทองคำ ที่วัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรวิทยาราม หรือชื่อเดิมว่าวัดสามจีน เข้าใจกันว่า ชาวจีน3 คน ร่วมกันสร้างพระอาราม เพื่อเป็นวิหารทานการบุญ ต่อมาในปีพ.ศ. 2480 ได้มีการปฏิสังขรณ์ และ เปลี่ยนนามใหม่ เป็นวัดไตรมิตรวิทยาราม และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นของวัด คือพระมหามณฑป ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระพุทธมหา สุวรรณปฏิมากร หรือว่าหลวงพ่อทองคำ ที่วิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยค่ะ หลวงพ่อทองคำ ถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองมาแต่อดีต ด้วยความปราณีตของพุทธศิลป์ ทำจากเนื้อทองคำบริสุทธิ์ และได้รับการจดบันทึก ลงในกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ ที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ
ดูสีหน้า
ไอ้คีรีวงก็อยู่ลานสกาเนี่ย
เราจะเห็นถึงความ เพรียน ร้อนมาก หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาขวา ก่อน เขาเรียกว่าอะไร จะหาวิธีผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายความเย็น นี่ก็เป็นหนึ่งใน หลายๆครั้งแล้วเนาะ ที่เราได้มีโอกาสมา กราบ หลวงพ่อทองคำ ที่วัดไตรมิตร โห ถึงจะเป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วสำหรับวันนี้ แต่บรรยากาศ ร้อนมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นต่อไปนะจ๊ะ ไกลแล้ว ในความร้อน ระอุ เราก็ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เสียงแบบว่าแผ่วมาก ดีเลย เราก็จะเดินวนไปทาง ซ้าย ทางขึ้นนะคะ นี่เลย ขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอาฤกษ์เอาชัย ไม่ค่ะ ธรรมเนียมไทยพุทธก็จะเป็นอย่างเงี้ย มาวัดแล้วก็ไปตีระฆังหรือว่าลั่นระฆังนะคะ
אבל תביא את השיער המזיע קדימה.
เอาฤกษ์เอาชัยเนาะ ลั่นระฆังค่ะ
יאללה.
ชื่ออะไร
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret?